สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ ดาบตำรวจประทีปศรีลาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าเยี่ยมเยือนและร่วมการจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งณที่ทำการชุมชนบ้านทุ่งเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้กับผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง โดยนายสุนทรรักวงศกุลหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งและนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งให้การต้อนรับดาบตำรวจประทีปศรีลาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและประธานชุมชนที่มาเยี่ยมเยือนและร่วมการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุจากโรงพยาบาลแม่สอดจากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ